เรามาหาวิธีการเปลี่ยน mindset พ่อแม่ดีกว่า ว่าเราไม่เรียกลูกเขาว่าเป็นพิการหรือว่าพิเศษอะเราเรียกว่าลูกเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ แล้วเขาจะยอมรับได้ยังไงนะครับเราก็มาทำเป็นแพลตฟอร์ม เรียกว่า STS หรือว่า Screening Tool for Person with Special Needs แบบสำรวจภาวะที่ น่าสงสัยว่ามีความต้องการจะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอย่างนี้มันก็ลดน้ำหนักของการตีตาลงไปทำให้พ่อแม่เนี่ยเริ่มเห็น
ปัจจุบันมีเด็กที่ต้องการความดูแลช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือเรียกสั้นๆว่าเด็กพิเศษ ซึ่งครอบคลุมเด็กที่มีความบกพร่อง หรือพิการทุกกลุ่มปัญหา เช่นออทิสติก แอสเพอร์เกอร์ LD สมาธิสั้น สมองพิการ ความบกพร่องทางด้านสติปัญญาเป็นต้นนะคะทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายท่าน รู้สึกเป็นกังวลใจว่า ลูกจะมีโอกาสเป็นเด็กพิเศษหรือไม่จะมีวิธีการที่ช่วยประเมิน หรือคัดกรองความบกพร่องทางด้านสติปัญญา และการเรียนรู้ในด้านต่างๆ ได้อย่างไรบ้างนั้น ต้องลองไปฟังอาจารย์ชูศักดิ์ จันทยานนท์ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยกันค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เรามีข้อมูลบางส่วนเท่านั้นว่ามีเด็กพิเศษแต่ละประเภทเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ อย่างเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้หรือว่า LD เนี่ยเขาประมาณว่ามีประมาณ 500,000 แต่ว่าฐานข้อมูลในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีอยู่ 350,000 แล้วก็อย่างเด็กออทิสติกเนี่ยนะครับเราประมาณว่ามีสัก 200,000 แต่ฐานข้อมูลที่เข้าระบบจริงๆเนี่ยมีประมาณ 16,000 แล้วก็เข้าระบบสุขภาพเนี่ยประมาณสัก 20,000 นั้นตัวเลขจะแตกต่างหรือเด็กที่บกพร่องทางสติปัญญา หรือกลุ่มอาการดาวเงี้ยนะครับ มีอยู่ประมาณสัก 120,000 ที่มีฐานข้อมูล แต่ที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้เข้าระบบ เหตุผลหนึ่งก็คือบ้านเราเนี่ยไม่มีคำว่าเด็กพิเศษ มีแต่คำว่าเด็กพิการ เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยเราเรียกว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพราะฉะนั้นเมื่อจะเข้าระบบบริการของภาครัฐเนี่ยต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่งการทำบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ยต้องไปให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัย นะครับก่อนนะครับว่ามีภาวะอะไรคุณหมอก็จะตรวจพัฒนาการตรวจ IQ test ตรวจเรื่องอารมณ์การสื่อสารพฤติกรรมอะไรก็ว่าไปประเมินไปใช้เวลาในการประเมินเยอะมาก แล้วสุดท้ายเนี่ยพ่อแม่หลายคนก็ไม่ยอมพาลูกไปทำบัตรประจำตัวคนพิการ เพราะว่ารับไม่ได้ กับคำว่าพิการ ซึ่งก็เลยกลายเป็นปัญหาก็เรียกว่า วนไปก็วนมาจะทำดีไม่ทำดี เอ๊ะบางคนโทรมาถามว่าพิการแล้วลูกเขาจะพิการตลอดชีวิตไหมเอ๊ะจะไปทำงานได้ไหมเอ๊ะต่อไปเข้าสังคมควรจะรังเกียจไหมมันมีคำว่าสติ๊กมาอยู่ เพราะฉะนั้นพอ สังคมไทยเกิดเหตุการณ์นี้ซึ่งมันเป็นมานานมากอะไรพออะไรที่มันชำรุดบกพร่องก็จะเรียกว่าพิการไว้ก่อนเพราะฉะนั้นความเชื่อคนก็เลยคิดว่าพอได้ชื่อว่าพิการแล้วเนี่ยไม่เป็นดีกว่านะครับก็เลยทำให้เด็กหลายคนเนี่ยไม่ได้รับโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองอันนี้คือสถานการณ์เพราะฉะนั้นวันนี้เราเข้าใจว่ามีเด็กพิเศษรวมกันทั้งประเทศเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าล้านคนแต่ว่าเข้าระบบจริงๆถ้าบวก3ประเภทที่รวมกันเนี่ยตอนนี้ไม่เกินสัก 250,000 แล้วอีก 750,000 อยู่ที่ไหนแล้วจริงๆก็มีตัวตนอยู่โดยเฉพาะกลุ่มเด็กที่มีภาวะสมาธิสั้นหรือว่า ADHD ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเด็กเนี่ยเยอะมากอยู่ไม่นิ่งซนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เกรี้ยวกราดฉุนเฉียวอะไรซึ่งทางกรมสุขภาพจิตก็รณรงค์เรื่องนี้เยอะเราก็พยายามให้ผู้ปกครองเข้าใจนะครับอันนี้คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ เราใช้ medical model ก็คือต้องมีการประเมินจากแพทย์แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าจะตรวจ IQ ก็ต้องเป็นนักจิตวิทยาที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับจะไปประเมินพัฒนาการก็ต้องมีคนที่มีความรู้เรื่องพัฒนาการเด็กนะครับจะไปประเมินในเรื่องของอารมณ์ ไบโพล่าจิตใจก็ต้องเป็นจิตแพทย์หรือว่านักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นทางเดียวสมัยก่อนก็คือต้องเดินทางเข้าไปซึ่งหลายคนพอบอกให้ไปโรงพยาบาลจิตเวชไม่ไป บอกเกรงลูกบางคนบอกว่าลูกไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยไปทำไมเราก็บอกงั้นเอางี้ละกันถ้าเป็นเด็กก็ไปหาคุณหมอพัฒนาการเด็กช่วงหลังนี้ดีขึ้นยอมพาลูกไปหาคุณหมอพัฒนาการเด็กเพราะว่าคำว่าพัฒนาการเด็กเนี่ยมันน่าฟังกว่าใช่ไหมครับเช่นไปโรงพยาบาลเด็กไปสถาบันเด็กแห่งชาติไปสถาบันเด็กของมหิดลไปตามโรงพยาบาลต่างๆที่มีแผนกพัฒนาการคุณหมอท่านเหล่านี้ท่านจะเข้าใจจิตวิทยาเด็กอยู่แล้วท่านก็จะบอกผู้ปกครองว่า ลูกพัฒนาการไม่สมวัยนะแตกต่างจากเด็กคนอื่นนะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมาคิดนะว่าเฮ้ยเป็นอย่างนั้นไหมก็เป็นการให้ความรู้แล้วก็ประเมินทีนี้มาอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเมื่อสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าเด็กของเราเนี่ย ได้รับสิทธิ์ไม่เท่ากันกับเด็กที่มีบัตรคนพิการเรามาคำนวณแล้ว 200,000 กว่าที่มีบัตรคนพิการเนี่ยได้สิทธิ์ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะแรกพบความพิการจนถึงอาชีพเลยเช่นถ้าคุณมีภาวะเรื่องของสติปัญญาแล้วคุณไปทำบัตรคนพิการเนี่ยรักษา30 บาทเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วไม่ใช่ค่าใช้จ่ายธรรมดานะค่าใช้จ่ายในการตรวจประเมินเรื่องยานี่เป็นปัญหากับเด็กสมาธิสั้นมากยาคุมสมาธิเม็ดหนึ่งเนี่ย40-50 บาทแล้วกินทานทุกวันยาลดปัญหาอารมณ์พฤติกรรมเนี่ยขวดละ 1,600 อ่ะเด็กทานยาเม็ดไม่ได้ยาเม็ดนี่เม็ดละ50พอเป็นขวดเนี่ยขวดละเป็นพันแล้วพ่อแม่ที่ไม่มีตังค์ทำไงก็เข้าระบบไม่ได้ก็ต้องไปซื้อเองบางคนไปซื้อร้านขายยาเองหมอสั่งมาเนี่ย 3,000 นะเป็นราคาท้องตลาดเราก็บอกว่าอย่างนี้ไม่เหลื่อมล้ำแน่นอนแล้วเด็กที่เข้าไม่ถึงโอกาสก็ยิ่งเข้าไม่ถึงเราก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาหาวิธีการเปลี่ยน mindset พ่อแม่ดีกว่าว่าเราไม่เรียกลูกเขาว่าเป็นพิการหรือว่าพิเศษละเราเรียกว่าลูกเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษแล้วเขาจะยอมรับได้ยังไงเราก็เลยไปคุยกับกรมสุขภาพจิตต้องขอบคุณนะฮะผู้บริหารกรมสุขภาพจิตทุกรุ่นเลยนะครับที่อนุญาตให้เราเอาเครื่องมือคัดกรองที่ใช้ในการประเมินในโรงพยาบาลซึ่งไม่ต้องเป็นนักวิชาชีพนะครับเป็นแบบประเมินที่ ถูกสังเคราะห์มาแล้วนะครับว่ามีข้อกี่ข้อประมาณ20ข้อบ้าง30ข้อบ้างแล้วแต่ภาวะอาการที่เราสงสัยนะครับเราก็มาทำเป็นแพลตฟอร์มเรียกว่า STS หรือว่า Screening Tool for Person with Special Needs แบบสำรวจภาวะที่ น่าสงสัยว่ามีความต้องการจะเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นอย่างนี้มันก็ลดน้ำหนักของการตีตาลงไปแล้วก็ทำให้พ่อแม่เนี่ยเริ่มเห็นเพราะฉะนั้นพ่อแม่หลายคนพอเข้าไปเว็บไซต์ของมูลนิธิเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนเลยแค่ลงว่าอีเมลชื่ออะไรแล้วก็ใส่ password ของตัวเองแล้วก็ติ๊กตามอาการที่พบตามข้อเท็จจริงคุณรู้จักลูกอยู่แล้วอ่านตามข้อเลยไปเช็คเช่นไม่มองสบตาอยู่ไม่นิ่งเลย ไม่เกิน5นาทีเนี่ยไม่ได้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้พูดได้แค่คำสองคำอายุ6ขวบแล้วยังพูดเป็นคำไม่ได้เลยมันก็จะมีให้ติ๊กมาแล้วมันก็จะมีการคำนวณ ค่าน่าสงสัยถ้าเกินเท่าไหร่เนี่ยตัวเลขมันจะบอกแล้วเราก็จะบอกว่าถ้าแค่นี้ยังไม่น่าสงสัยนะถ้าเกินนี้น่าสงสัยน่าสงสัยยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรน่าสงสัยว่าจะสมาธิสั้นน่าสงสัยว่าอาจจะเป็นมีภาวะออทิซึม น่าสงสัยว่าจะบกพร่องทางการเรียนรู้น่าสงสัยว่าจะบกพร่องทางสติปัญญานะพัฒนาการช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้สมวัยเอาข้อมูลนี้มาประเมินลูกนะครับแล้วพอได้คำตอบว่าน่าสงสัยแล้วแนะนำแหล่งให้เลยไปที่ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดไหนเบอร์โทรอะไรไปที่โรงพยาบาลไปที่1330ของสปสช.ไปที่เบอร์ของกรมสุขภาพจิตมาที่เบอร์ของมูลนิธิอะไรต่างๆเหล่านี้ทุกสมาคมเราร่วมมือทำกันเราไม่ได้ทำเฉพาะออทิสติกเราร่วมมือกับสมาคมของพ่อแม่เด็กพิเศษทุกสมาคมก็จะต่อท่อกันไป เราก็แนะนำต่อว่า ถ้ายอมรับแล้วคุณหมอยืนยันแล้วควรจะเข้าระบบเราก็จะมีอีกเมนูหนึ่งในแอปเดียวกันเนี่ยแอปแรกนี่แค่สำรวจแอป2เนี่ยลงทะเบียนเลยไปทำบัตรคนพิการกับภาคราชการแล้วลงทะเบียนเลยว่าต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไรเพราะว่าสิทธิในบัตรคนพิการเนี่ยมีต้อง สักเกือบ20เรื่องนะผมไล่ทีละเรื่อง เรื่องแรกเลยเนี่ยพอมีบัตรคนพิการปั๊บเนี่ยบัตรทองท74รักษาพยาบาลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทุกโรครวมทั้งอาการที่ลูกเป็นซึ่งค่าใช้จ่ายเช่นตรวจ IQ เคยไปตรวจครั้งละ 800 บาทก็ไม่ต้องจ่าย เคยไปฝึกพูดโรงพยาบาลของรัฐก็ครั้งละ 350 หรือ 250 ประมาณนี้ถ้าเป็นเอกชนครั้งละพัน ถ้าคุณใช้บัตรทองไปฝึกไม่ต้องเสียเลยสักบาทหนึ่งแต่ถ้าไปเอกชนเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเพราะว่าอันนั้นเป็นความสมัครใจพอรักษาเสร็จนะครับเข้าระบบนี้เสร็จต้องการการฝึกพัฒนาการคุณก็ไปที่ศูนย์การศึกษาพิเศษของราชการซึ่งมี 77 จังหวัดแล้วก็มีระดับอำเภออีกอันนี้ก็ไม่เสียสตางค์รัฐจัดให้พอเข้าระบบการเรียนถ้ามีบัตรคนพิการโรงเรียนรัฐและโรงเรียนเอกชน จะไม่เก็บค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าเล่าเรียน เรียนฟรีจนถึงระดับปริญญาตรีนะหลายคนสงสัยว่าถึงปริญญาตรีเลยเหรอมสธ.เนี่ยเด็กผมไปเรียนต้องเป็นร้อยไม่เสียจุฬาก็มีปีที่แล้วมีเด็กผมสอบเข้ามหาลัยเกษตรค่าเล่าเรียนประมาณ 60,000 ต่อ การเรียนปีหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนครอบครัวนี้ไม่มีสิทธิ์เลยเพราะคุณแม่ก็เป็นผู้ป่วยนะครับติดบ้านแล้วก็ไม่มีรายได้อื่นเราก็บอกเอาบัตรคนพิการเนี่ยไปให้มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็โทรมาว่ามีสิทธิ์นี้ด้วยเหรอที่แรกมหาลัยไม่รู้เนาะเราก็บอกว่ามีก็จัดประสานให้สุดท้ายตอนนี้กลายเป็นระบบแล้วเขาก็เลยมีศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ BSS ศูนย์ประสานงานนักศึกษาพิการในมหาลัยธรรมศาสตร์จุฬามหิดลเกษตรมหาลัยราชภัฏมีทุกแห่งเลยนั่นหมายความว่าต่อไปก็คนพิการก็จะมีวุฒิระดับปริญญามากขึ้นนั่นหมายความว่าสมรรถนะก็เพิ่มขึ้นตามวุฒิภาวะตามคุณวุฒิที่เขาเรียนมาหรือถ้าจะเรียนอาชีวะก็เรียนฟรีอีกเรียนกศน.ก็เรียนฟรีอีกนั้นมันเป็นสิทธิแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นสิทธิอีกอันหนึ่งเช่นพ่อแม่เนี่ยดูแลลูกแล้วบางทีคนพิการเนี่ยดูแลตัวเองไม่ได้ต้องมีผู้ช่วยอย่างพิการที่เขา ติดบ้านติดเตียงดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมใช่ไหมครับแล้วคนในครอบครัวดูไม่อยู่บ้านเขาก็สามารถใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องไปที่พมจ.เขาก็จะจัดผู้ช่วยคนพิการไปให้แล้วเขาก็จ่ายเป็นค่าบริการให้เดือนหนึ่งไม่ผมจำตัวเลขไม่ได้ประมาณ 8-9 พันบาทนะก็เหมือนกับมีพี่เลี้ยงมาช่วย ดูตามเวลาให้แล้วพอกลับมาคนในครอบครัวก็ดูต่ออย่างเงี้ยมันก็เป็นสวัสดิการหรืออย่างคนที่ฐานะลำบากแล้วก็บ้านเด็กอยู่ไม่ได้เช่นเด็กพิการเนี่ยห้องน้ำที่บ้านนั่งไม่ได้เพราะว่าตัวเองนั่งวีลแชร์เดินไม่ได้เขามีงบปรับบ้านปรับห้องน้ำให้อีก 40,000 นะปรับแต่ไม่เกินนั้นนะราชการเขาจะไปตรวจคือไม่ได้ให้เงินนะฮะเขาให้หน่วยงานเนี่ยไปดูแล้วประเมินมาว่าจะปรับอะไรแล้วเขาก็จัดให้ก็ใช้งบประมาณตัวนี้ตามสิทธิ์ของคนพิการนะอย่างเด็กออทิสติกผมเนี่ยชอบกระโดดบ้านอยู่ชั้น2พ่อขอติดตั้งเขาเรียกอะไรนะ หน้าต่างที่มีลูกกรงอ่ะเพื่อว่ากลัวลูกกระโดดลงมาถ้าไปทำเองก็ประมาณ1,000 กว่าบาททั้งบ้านมี5หน้าต่าง5บานก็เป็นหมื่นก็ไปยื่นคำร้องขอเขาก็จัดให้อย่างเงี้ยก็เป็นความปลอดภัยด้วยอันนี้ก็เป็นสวัสดิการตัวอย่างหรือเรื่องของความช่วยเหลือทางกฎหมาย นะฮะบางทีเด็กเรา เดินไปแล้วบางทีไปกระทบคนอื่นเขาอะแล้วมันเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย ทนายเขาจัดให้เราร้องขอปั๊บหน่วยราชการเขาจะมีคนให้การปรึกษาเขามีค่าใช้จ่ายให้หมดนะครับนั้นสิทธิคนพิการในมาตรา 20 10 วงเล็บเนี่ยมีหมดเลยแล้วก็เรื่องของสวัสดิการเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพนะครับตอนนี้ถ้าเป็นเด็กพิการที่มีบัตรเนี่ยคนพิการเนี่ยก็ได้800 บาทแล้วตอนหลังเขามาเพิ่มสวัสดิการแห่งรัฐให้อีก200ก็เป็น 1,000 บาทแต่ว่าเฉพาะคนที่เข้าข่ายสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตอนนี้เรากำลังร้องขอรัฐบาลว่าควรจะจ่ายให้ครบ 1,000 บาททั่วหน้าให้เหมือนกันหมดซึ่งเขาก็รับหลักการไปแล้วล่ะ ตอนนี้หน่วยงานเอกชนเนี่ยที่มีคนเรียกว่าประมาณ100 คนเนี่ยต้องจ้างคนพิการ1คน นะครับก็จะมีพวกองค์กรเอกชนพวกบริษัทเอกชนน่ะที่เขาจ้างงานคนพิการเพราะหาไม่ได้นะครับเขาก็เปิดตำแหน่งให้ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 70,000 กว่าตำแหน่งที่นี่ก็มีมูลนิธิก็ได้รับการจ้างงานเด็กก็มาทำงานที่มูลนิธิแล้วก็มาทำงานให้บริษัทเราก็ทำเป็น theater workshop ก็คือเอางานของบริษัทมาอย่างตอนนี้มีหลายบริษัทมาจ้างเราออกแบบสมุด หน้าปกบริษัทใหญ่เลยถ้าเอ่ยชื่อทุกคนก็รู้จักลายบนปกนั่นเด็กออทิสติกเป็นคนออกนะเขาก็มาจ้างงานเด็กเราเป็นพนักงานเลยแต่ทำงานที่เราแล้วเราก็มีโค้ชเด็กได้ฝึกด้วยแล้วก็ได้รายได้ด้วยมีเงินเดือนด้วยนะบางบริษัทจ้างเป็นตำแหน่งจิตรกรแต่ให้ทำงานที่มูลนิธิแต่เอางานป้อนให้บริษัทแล้วเขาก็รับมาตรา 33 ไปก็เป็นประกันสังคมก็มีสวัสดิการเกิดขึ้นอีกนะตอนนี้สวัสดิการมีทั้งบัตรทองแล้วก็ประกันสังคมอีกครม.ใจดีฮะพอมี2สิทธิ์เนี่ยปรากฏว่าสิทธิ์ไหนขาดไปเนี่ยเขาให้ใช้ได้ทั้ง2อย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้คนพิการก็เลยไม่มีปัญหานะครับอันไหนที่ประกันสังคมจ่ายไม่ได้มาใช้บัตรทองจ่ายได้อย่างนี้คือสิทธิประโยชน์นะครับหรือของพ่อแม่เองเนี่ยถ้ามีลูกที่เป็นเด็กที่มีบัตรคนพิการแล้วเนี่ยก็เอาไปลดหย่อนค่าใช้จ่าย นะครับ ในการคำนวณภาษีเงินได้ไม่เกิน 60,000 บาท2คนสามีภรรยาก็คนละ 30,000 บาทต่อคนต่อปีถ้าเป็นตนคนพิการเองที่มีรายได้นะเอาไปลดหย่อนตัวเองได้ 190,000 บาทต่อปีอันนี้เป็นสิทธิตามกฎหมายแล้วต้องบอกว่าบัตรคนพิการมีอายุนะครับ มีบางคนบอกว่าไปทำบัตรคนพิการแล้ว วันนี้ก็ยังมีคนโทรมาถามนะ ลูกจะพิการตลอดชีวิตไหมผมก็เข้าใจครับวันนะก็คุยก็แบบหัวเราะให้กำลังใจบอกว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่า บางความพิการเนี่ย ไม่หายอย่างตาบอดสองข้างอย่างเงี้ย แล้วจะอยู่ดีวันดีคืนดีจะ ตาหายบอดเลยนี่มันเป็นไปไม่ได้คนตาบอดเขาก็บอกคนที่เขาไม่มีขาสองข้างวันดีคืนดี เขาจะมีขามามันก็ไม่ใช่แต่เขาสามารถใช้ชีวิตได้เน้นในเรื่องของ functional นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นการ ใช้สิทธิ์ก็ได้ เช่นคุณไม่อยากเป็นคนพิการคุณก็ไปยกเลิกบัตรบัตรมีอายุ 6 ปีนะวันนี้ตอนนี้หาคนยกเลิกบัตรน้อยมากเพราะว่าสิทธิมันเยอะ แต่คนใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยต้องเปิดใจนะครับแล้วก็อย่าเอาคำว่าพิการเนี่ยมาด้อยค่าตัวลูกของเราเองหรือตัวเราเอง ถ้าเราทำแบบนี้ได้สบายใจ แต่ว่าอนาคตมันมีเรื่องความคุ้มครองทางกฎหมายอีกเยอะแยะนะครับเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์นะเรื่องของอะไรต่างๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นทำดีกว่าไม่ทำ แล้วก็เป็นประโยชน์ แล้วถ้าวันไหนลูกเราพ้นภาวะแล้วดีขึ้นก็ไปยกเลิกนะครับแล้วไปทำใหม่อีกเนี่ยเขาก็ไม่ทำให้แล้ว เพราะเขาถือว่าคุณไม่ได้เป็นแล้ว ก็เท่านั้นเองจบแค่นี้เอง อยากจะฝากท่านผู้ปกครองครับว่าเวลามองลูกเนี่ยอยากให้มองที่มุมบวก หรือว่าจุดเด่นที่เขามี พยายามค้นไปเนี่ยเจอเยอะแยะ ผมจะใช้สูตรอย่างนี้ ผมจะมีกระดาษอยู่2แผ่น แผ่นหนึ่งเขียนว่าจุดเด่นที่ลูกทำได้ดี แล้วก็จุดที่ลูกยังต้องการการเติมเต็ม เราไม่เรียกว่าจุดอ่อน แล้วให้ลิสต์กระดาษ ตอนที่เราทำชมรมใหม่ๆเนี่ยเขียนมันแต่จุดที่ต้องพัฒนางั้นเลย แต่วันนี้มีแต่จุดเด่นๆทั้งนั้นเลย แล้วเราก็เอาจุดเด่นเนี่ยนะครับมาพัฒนากิจกรรม มาสร้างกิจกรรมให้เขา แล้วก็มา อุดจุดที่ยังไปไม่ถึง สุดท้ายมันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็จะเห็นขีดจำกัดที่ไม่มีของเขา หรือว่าเราเรียกว่าออทิสติกไทยศักยภาพไร้ขีดจำกัด ถ้าเราเชื่อแบบนี้ลูกเราก็ทำได้ วันนี้ผมถึงเชื่อว่าเด็กผมสามารถ เขียนโปรแกรมได้ ต่อไปอาจจะตั้งบริษัททำซอฟต์แวร์ อาจจะเป็นฟินเทคในอนาคตก็ได้ มีคนถามว่าไปถึงนั่นไหม ผมบอกไปถึงนะ แต่นั่นคือปลายทางที่เราตั้งเป้าหมายไว้ เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ตั้งเป้าหมายไว้ที่เหมาะสมกับลูกแล้วค่อยๆเดินไปเป็นกลุ่ม ถ้าเดินคนเดียวเนี่ยอาจจะไปถึงบ้างไม่ถึงบ้าง แต่ถ้าไปเป็นกลุ่มด้วยกันกับพวกเราเนี่ย มีทางสำเร็จ เพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้ว10 กว่าปีที่มูลนิธิก่อตั้งมาเนี่ย15 ปีเนี่ยเราสร้างเด็กไปสู่ระบบอย่างนี้ได้เยอะมากนะครับ
การช่วยให้ลูกที่เป็นเด็กพิเศษได้พัฒนาตนเองในเรื่องชีวิตประจำวันทั่วไป และเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกับครอบครัว ผ่านกิจกรรมต่างๆ รวมถึงเข้าใจในสภาพปัญหาความบกพร่องของลูกที่เป็นอยู่ แล้วเคารพสิทธิ์ของลูก เพื่อให้ลูกได้มีโอกาสเข้าถึงสิทธิต่างๆ ที่ส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตของลูกนั้นดีขึ้น จนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข และอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้